ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดตสถานที่ที่ยางสัมผัสกับพื้นถนน และนวัตกรรมพบกับอะดรีนาลีนวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่สิ่งที่กำลังปลุกความตื่นเต้นเร้าใจไปทั่วโลกรถบรรทุก นั่นคือการกลับมาของตำนานแต่ไม่ใช่การกลับมาแบบธรรมดาเรากำลังพูดถึง Mitsubishi Mighty Max Off-Road ปี 2026 เวอร์ชันที่ปรับโฉมใหม่ออกแบบใหม่ และพร้อมสำหรับการขับขี่บนเส้นทางออฟโรดอย่างสมบูรณ์แบบของชื่อรุ่นคลาสสิกที่เคยครองตลาดรถบรรทุกขนาดเล็กแล้ว ตอนนี้ล่ะ มันกำลังกลับมาอย่างดุเดือดขอพูดตรงๆเลยว่า Mitsubishi เงียบหายไปนานเกินไปสำหรับรถกระบะครั้งสุดท้ายที่เราเห็น Mighty Max คือช่วงปลายยุค 90 และรถบรรทุกขนาดเล็กเพิ่งเริ่มมีวิวัฒนาการแต่โลกได้เปลี่ยนไปแล้ว ตลาดรถออฟโรดเติบโตอย่างก้าวกระโดดรถบรรทุกขนาดเล็กกำลังกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ และ Mitsubishi ก็รู้ดีถึงเรื่องนี้นี่ไม่ใช่แค่การเอ่ยชื่อแบบย้อนยุคแต่เป็นความพยายามอันกล้าหาญที่จะยึดครองพื้นที่ในสนามออฟโรดที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดแล้ว เรามาดูกันว่าอะไรคือ Mighty Max Off-Road ปี 2026 ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์กสที่สวยงามพร้อมแผ่นพลาสติกหุ้มภายนอกเท่านั้นนี่คือรถที่สร้างขึ้น โดยเฉพาะเพื่อรับมือกับเส้นทางที่ยากลำบากร่องลึก และเนินหินมันมีทุกอย่างที่คุณคาดหวังจากรถออฟโรดที่จริงจัง และอาจมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ น้อยๆ ด้วยเริ่มจากการออกแบบ และพูดตรงๆเลยว่าความประทับใจแรกนั้นสำคัญ Mighty Max ใหม่นั้นดุดันในทุกมุมมองด้วยรูปทรงเหลี่ยมที่บึกบึนและแข็งแกร่ง สื่อถึงความแข็งแกร่งได้ทันทีด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าสีดำสนิทขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดคมกริบพร้อมไฟ DRL ในตัวมีแผ่นกันกระแทกซ่อนอยู่ใต้กันชน พร้อมสำหรับกินหินเป็นอาหารเช้าแล้วฝากระโปรงหลัก ช่องระบายอากาศที่ใช้งานได้จริงช่วยให้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จหายใจได้สะดวกบังโคลนถูกออกแบบ ให้บานออกและเต็มขอบด้วยยางออลเทอเรนขนาด 33 นิ้วหุ้มด้วยล้อบีดล็อกมิตซูบิชิไม่ได้ใส่แค่ยางธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแต่ยังเป็นยางสำหรับวิ่งเทรลและหิมะที่ผ่านการรับรอง พร้อมยึดเกาะถนนในทุกที่ที่คุณไปคุณจะสังเกตเห็นความสูงของรถที่สูงขึ้น ด้วยช่วงล่างที่ติดตั้งมาจากโรงงานระยะห่างจากพื้น 11.5 นิ้วที่มั่นคงมุมเข้าและออก เรากำลังมองไปที่ตัวเลขที่สูงมากที่นี่เทียบชัก นะกับคู่แข่งอย่าง TacomaKiller Pro และ Ranger Raptor และเมื่อพูดถึงคู่แข่ง Mitsubishi ไม่ได้หวังแค่การแข่งขัน พวกเขาตั้งเป้าที่จะเหนือกว่าภายใต้ฝากระโปรง Mighty Max Off-Road ปี 2026 อัดแน่นไปด้วยพลังรายงานเบื้องต้นระบุว่ามีตัวเลือกเครื่องยนต์ให้เลือก 2 แบบได้แก่เครื่องยนต์ 2 4 ลิตร 4 สูบเทอร์โบชาร์จให้กำลังประมาณ 310 แรงม้าแรงบิด 290 ปอนด์ฟุต และอาจมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่ใช้เทคโนโลยีจาก Honda PHEV ระบบไฮบริดนี้อาจให้แรงบิดทันทีมากกว่า 400 ปอนด์ฟุตเหมาะสำหรับการไต่ทางลาดชัน หรือลุยทราย นุ่มๆ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ออกแบบใหม่ และระบบ Super All WHEEL Control ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ของ Mitsubishi ซึ่งตอนนี้ได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสำหรับสภาพถนนแบบออฟโรดด้วยเฟืองท้ายแบบล็อกหน้า หลังและโหมดการขับขี่หลากหลายรูปแบบทั้งหินโคลนทราย และหิมะทีนี้มาดูพัก ภายในห้องโดยสารกันบ้าง เพราะรถกระบะคันนี้ไม่ได้แค่แข็งแกร่ง เท่านั้นแต่ยังมีความประณีตอีก ด้วยมิตซูบิชิรู้ดีว่านักขับออฟโรดยุคใหม่ ต้องการเทคโนโลยี และความสะดวกสบาย และพวกเขาก็ทำได้ภายในห้องโดยสาร สร้างความสมดุลระหว่างความทนทาน และความหรูหราเบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์กันน้ำ พร้อมตะเข็บตัดกันพื้นอย่างที่สะ